มาเลยครับ มาดูกันว่าแนวทางของวันที่ 10 มีอะไรกันบ้างครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของวันที่ 10 ครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ ฮานอยครับ ฮานอย แนวทางวันที่ 10 ครับผม มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม แนวทางของวันที่ 10 ครับผม 980 80 98 09 ครับผม มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ตัวกันมี 30 60 68 ครับผม วันที่ 10 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 10 วันที่ 10 มาแล้ว มาแล้วครับผม ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับ แมว 70 กว่าตัวครับผม เต็มวัดเลยครับ ครับ มาครับ มาเบิ่งนำกันครับ เบิ่งนำกันครับ วันที่ 10 ครับผม ทับ 11/67 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ นอยสามัคคี ปกติ VIP นอยพัฒนา นอยพัฒนา ปกติ VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม นี่อยู่ด้วยกันเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 10 มาแล้ว มาแล้วครับผม วันที่ 10 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 10 ครับผม มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ วันที่ 10 ของแมวน้อย แมวน้อยครับผม น้องแมวครับ วันที่ 10 ของน้องแมวครับ แล้วมาติดตามดูวันที่ 10 ของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับผม ว่า อ.ดงนาเพลินจะมีอะไรครับ วันที่ 10 ครับผม อันนี้เป็นของแมวน้อยนะครับเด้อ เบิ่งครับ ดูเลยครับ นี่ครับ วันที่ 10 ครับ แล้ววันที่ 10 แล้วจะย้อนขึ้นไปดูวันที่ 9 แป๊บหนึ่งเย็นนี้ครับนะครับ วันที่ 10 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ วันที่ 10/11/67 อ.ดงนาเพลิน อ.ดงนาเพลิน มาแล้วครับ ลาวสตาร์นอยทั่วไปครับ ลาวสตาร์นอยทั่วไป เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม ลาวสตาร์ครับผม อย่าลืมมาเลยครับ นี่ครับ มาเลยครับเด้อ 943 43 94 93 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ ตัวกันมี 84 68 64 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ 0610827735 โทรเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับผม 0610827735 โทรเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับผม ช่วยทำบุญด้วยนะครับ อ.ดงนาเพลินครับ บูรณะวัดครับผม นี่ครับ เอ้า มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาดูกันเลยครับ มาดูรัฐบาลก่อนครับ ดูวันที่ 10 แล้วมาดูรัฐบาลก่อนครับ นี่ครับ มาแล้วครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลิน มาแล้วครับ มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มีอยู่ครับ มีอยู่สองชุดครับ ชุดสามตัวมีอยู่สองชุดครับ 870 410 วิ่ง 7 กับ 0 ครับผม นี่ครับ ดูเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ โอ้ น่าเสียดายครับ เมื่อคืนนี้เนาะ ผมพูดว่าไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ครับ ไปเที่ยวลาวพัฒนาก่อนก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ออก 63 โอ้ ครับ ออก 63 จริงๆ ครับ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ ผมบอกครับ ก็ออก 63 ให้จริงๆ ครับ แต่เป็นปล่อยล่างด้วยครับ ปล่อยเป็นล่างด้วยครับ ของนี่ครับ ปล่อยเป็นล่างด้วยครับ อย่าลืมครับ มาแล้วนี่นะครับ เอา ปล่อยเป็นล่างพร้อมเนาะครับเนาะ บุย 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 ครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับผม ล่าง 83 63 39 33 มาแล้วครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยเนาะครับ นี่ครับ เอา รัฐบาลไทยครับ เอา นี่รัฐบาลไทยครับ เอา เรามาดูกับย้อนขึ้นมาดูวันที่ 9 แป๊บหนึ่งครับ จังเพิ่งมาดูวันที่ 20 วันที่ 1 ครับ เราย้อนมาดูวันนี้อีกแป๊บหนึ่งเผื่ออยากดูครับ เผื่อมีจิตสนใจครับ เผื่ออยากดูครับ ย้อนมาดูวันที่ 9 อีกแป๊บหนึ่งครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ วันที่ 9 ครับ วันที่ 9 โอ้ มาอยู่นี่หมดเลย <laughs> มาอยู่นี่หมดเลย วันที่ 9 45 โอ้ย 549 549 49 54 59 ครับผม นี่ครับ นี่นะครับ เอา 46 56 99 ครับผม วันที่ 9 ครับ นี่ครับ แมวน้อย แมวน้อยมาอีกแล้วครับ แมวน้อย แมวน้อยมาอีกแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 9 ครับผม แล้วก็นี่แล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ นี่ครับ เอา นี่ครับ วันที่ 9 ครับ วันที่ 9 อ.ดงนาเพลินที่นี่ครับ วันที่ 9 อ.ดงนาเพลินครับผม มาแล้ว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 678 678 78 67 68 ครับผม 678 67 68 ครับผม มาแล้ว มาแล้ว ตัวกัน 13 19 63 ครับผม อ้าว มาอยู่นี่แล้ว 63 ครับ โอ้ย มันก็ออกกันอย่างนี้ครับ มาออกอยู่วันที่ 9 หมดเลยครับ ผู้ดูคงจะเห็นเนาะครับเนาะ น่าเสียดายมากเลยครับ ทำไมมันไม่ไปอยู่เมื่อวานนี้ครับ วันที่ 63 เนาะ โอ้ น่าเสียดายอีหลีครับ เอ้า บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เอ้า มาดูวันที่ 11 กันบ้างว่ามีอะไรครับ วันที่ 11 ครับ ไล่ไปเลยครับ วันที่ 11 อ้าว มีลาวพัฒนาครับผม แจ้งมาแล้วบอกว่า มีลาวพัฒนาจ้า ครับ อ้าว แจ้งมาแล้วบอกว่ามีลาวพัฒนาครับผม ครับ เอา แจ้งมาแล้วบอกว่ามีลาวพัฒนาครับ 744 44 74 อ้าว อีกแล้ว <laughs> นี่ครับ 15 15 24 ตัวกัน 78 75 ครับผม นี่ด้วยกันเลยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 11 ครับผม กับ อ.ดงนาเพลิน อ.ดงนาเพลินครับ กับลาวสตาร์นอยทั่วไปครับ ลาวสามัคคีนอย ลาวสามัคคีนอยพัฒนานอยสามัคคีครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ นี่นะครับ ลาวพัฒนาก็มาแล้วครับ อ.ดงนาเพลินช่วยทำบุญด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทางวัดขาดเขินมากครับ ต้องการไฟพลัง หลอดไฟพลังแสงอาทิตย์มากเลยครับ เดี๋ยวนี้ของเก่าชำรุดทรุดโทรมไปครับ ของเก่าชำรุดทรุดโทรมไปครับ อยากได้ของใหม่ขึ้นมาครับ เอ้า แล้วมาดูนี่ครับ มาดูวันที่ครับ มาดูวันที่นี่ 11 ครับ มาดูวันที่ 11 นี่นะครับ ของน้องแมว น้องแมวครับ น้องแมวมาแล้วครับ น้องแมวมาแล้วกับลาวพัฒนาครับ ไม่แน่ อ้าว มาอยู่นี่ <laughs> โอ้ยครับ เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ กลับมาอยู่หม่องเก่าอีกแล้วครับ โอ้ 63 หลาย ทางนี้ 63 หลายครับ คันหัว มาแล้วครับ น้องแมวกับลาวพัฒนาครับ มาแล้ววันที่ 11 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 632 32 63 62 ครับ ตัวกัน 92 82 86 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ วันที่ 11 ครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ครับ เอาวันที่ 11 กับลาวพัฒนา มาแล้วเด้อครับ มาแล้ว อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับผม นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม หมอแมวคอยแมวน้อย มีแต่แมวครับ อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่นี่ครับ ครับ แมวเยอะมากครับ ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับผม อาจารย์ฝันว่าแมวตัวเล็กๆ เล่นกัน หยอกกัน กลายเป็นแมวทองคำ แต่ตกตอนกลางวันมาความจริงก็เกิดขึ้นมาครับ ไอ้ตัวเล็กกัดตัวใหญ่ตายหมด <laughs> ไอ้ตัวใหญ่กัดตัวเล็กตายหมดครับนะครับ มีแต่แมวจริงๆครับ ไปอยู่ไหนก็มีแต่แมวแต่แมว ขอให้ญาติโยมช่วยทำบุญด้วยนะครับ ให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับผม